สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยอาจจะมาพูดถึงเหรียญที่มีความน่าสนใจนะครับ ก็คือตัว Luna หรือว่า Luna เอ้ย Terra LUNA นะครับ ว่ามันคือเหรียญอะไร มันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ก็ตัว Terra เนี่ยก็จะเป็น Algorithmic นะครับ Stable Platform นะ ก็จะใช้ระบบเป็น Proof of Stake ที่สร้างขึ้นโดย Tendermint นะครับ แล้วก็ Luna เนี่ยก็จะเป็นโทเค็นของแพลตฟอร์ม Terra นะครับ แล้วก็ใช้ในการออกเหรียญ Stablecoin นะครับ ก็เหรียญ Stablecoin ก็จะมีชื่อว่า Terra SDRs นะครับ โดยตัว Terra Chain เนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากตัวรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับ ก็จะเปิดให้ใช้เหรียญ เค อาร์ ที ซึ่งเป็น Stablecoin ที่อ้างอิงกับสกุลเงินวอนของประเทศเกาหลีใต้นะครับ Terra Blockchain เนี่ยก็จะมีแพลตฟอร์มสำหรับการสร้าง Synthetic Asset ในหุ้นนะ หรือพูดง่ายๆก็คือเอาหุ้นชั้นนำเนี่ยมาทำเป็นโทเค็นนะ ก็ให้คนซื้อขายได้โดยที่ราคาก็อ้างอิงกับหุ้นจริงๆเลยนะครับ โดย Terra เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจาก chain อื่นๆนะครับ ตรงที่เขาสามารถสร้าง bridge ในการเชื่อมต่อกับบล็อกเชนอื่นๆ เช่น Ethereum Binance Smart Chain แล้วก็ตัว Solana นะครับ แล้วมันจะมีโปรเจกต์อะไรที่เจ๋งๆ อยู่บน Terra Chain บ้างนะหนึ่งก็คือตัว Chai นะครับ ก็จะเป็น Decentralized Application หรือ DApp นะครับสำหรับในการใช้จ่ายต่างๆนะ Chai เนี่ยก็ได้รับความนิยมเนื่องจากโดยปกติเนี่ยในเกาหลีเนี่ยเวลาที่จะซื้อของผ่าน e-cash ในร้านนะฮะจะโดนเก็บค่าธรรมเนียมประมาณ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ แต่ว่าของ Chai เนี่ยก็จะเสียอยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้โห ต่างกันแบบเยอะมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของ Anchor นะครับ Anchor เนี่ยก็จะเป็นตัว Project DeFi นะที่ให้บริการกู้ยืมฝากเหรียญ Crypto นะครับ คล้ายๆกับพวก Compound Finance อะไรแบบเนี้ยนะ แต่ว่าตัวแพลตฟอร์มให้กู้ยืมและตัวเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะที่ขึ้นอยู่กับตัว Demand และ Supply ของในตลาดนะครับ แต่ว่าตัว Anchor เนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ย fix อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะคำนวณผลตอบแทนต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีชอบ เป๊ะๆไปเลยจะได้คำนวณง่าย สุดท้ายก็จะเป็นตัว Mirror นะครับ แล้วก็ตัว Mirror เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการซื้อขาย Mirror Asset นะครับ ก็จะมีการสร้าง Derivative ของสินทรัพย์ เช่น หุ้น หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวมกองทุนน้ำมันอะไรประมาณนี้นะ โดยราคาของ Mirror Asset เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตามตัวสินทรัพย์ที่นำมาอ้างอิงนะครับ เช่นตัว เอ็ม ที เอส แอล เอ นะ ราคาก็จะขยับตามตัวหุ้น Tesla เลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบตัวคอนเซปต์ของ Terra LUNA นะครับ ก็ไปอุดหนุนกับเขาได้นะครับ ผมว่าในคลิปของผมเนี่ยน่าจะได้ทำการอธิบายตัวโปรเจกต์ Mirror Protocol ไปแล้วนะครับ ที่เอาตัวหุ้นเนี่ยมาทำเป็น Synthetic แล้วก็ทำการซื้อขายแบบ Derivative ได้สำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็จะขอจบคลิปโดยประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย หรือว่าอาจจะพูดไม่ชัดบ้างในบางส่วนนะครับ เราอัดเทคเดียวเลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม